เอาเริ่มไป
สวัสดีครับตอนนี้น้องมินคุณดูจะมาขี่ม้าให้ดูโอ้คุณดูขยับไป
แบบไหน
แล้วคุณดูนั่งเลย
เออ
เป็นพ่อน้องมินจะเป็นผู้หญิง
อืมซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า เออ
อย่างนี้ใช่ไหม
พอดี คอหักพอดี
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
ขยับไปสิ
ฮะ
ขยับไปน้องมินจะนั่ง
ให้มานั่งตรงนี้เนี่ยมันมันเล่นมันคือเล่นอะไร
มันคือมันคือมาจุยิงเหมือนเอซ่า
นะ
มาจุยิงเหมือนเอซ่าไง
อะไรทำอะไรอ่ะ
อะไรพวงมาลัยเลี้ยวพวง ขับโอ้พวงมาลัยเหรออ๋อขับอย่างนั้นเหรออ๋ออันมันดึงเชือกตัวนั้นโอ้ย
อืมอ๋อนี่คือขับรถใช่ไหมขับรถกระบะใช่ไหมเออเลี้ยวซ้าย
ฮะโอ้ยอย่าคอหัก
เลี้ยวขวา นะ
ไอ้คอหัก
เลี้ยวคอหัก
เนี่ยน้องไม่แผลยังไม่ไปยังไม่ไปชีวิตก่อนนะอยากไปทีนี้เลย
หน่อยได้เจ๊กอ่า
อะไรนั่นนายกระเด็นอยู่
นะ
น้ำลายกระเด็น
น้ำลาย
ไอ้บ้าน้ำลาย
นะ
ไอ้น้ำลายเพื่อ
ไอ้น้ำลายอะไรเพื่อที่
น้ำลายเพื่อ
เพื่อ
เพื่ออะไร
น้ำลายเพื่อ
ดูให้
ปู่จะไปแล้วนะอืมไม่รู้จะพาเล่นอะไรเนี่ยเขาก็ให้นั่งเป็นเจ้าพ่อเลยนะเฮ้ย
โอ๊ยเอาขาขึ้นไปขาลงไงขาลงไง
อ่ะ ทำไม
ยกสูงสูง
ไอ้
ยกสูงสูงอืม
จะเป็นพ่อ
แล้วไก่ เดี๋ยวไข่พญานาคออกมา
ไปขับรถไปเลย
ให้ปู่ขับดีกว่า ให้ปู่ขับดีกว่าเสียงดังนี่
ขึ้นบรึ้งบรึ้ง
เฮ้ย ไอ้น้ำลายเพื่อ
ไอ้น้ำลายเพื่อ
ตา
บรึ้งบรึ้งเอา
เอ้ย เอ้ยน้องมีจะสลัดอืมถึงแล้วคุณบอลไปดูเลย
นะ ถึงแล้ว
คุณบอลไปดู
อืม
เอ้ยไม่ไม่ดีต้องเปิดไปดูแบบนี้ไงเปิดไปดูเหมือนน้องมีนนะครับโอเคลงเลย
อืม
ลงเลย
อัน
ว้าดูนดูน
อื
ดูน
มไป
ดูน
มาเล่นน้ำลาย เอางี้ วันนี้เราเล่นกันแค่นี้นะคะเอาฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีนด้วยจ้าเอาสวัสดีค่ะก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องมีนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว。